วันแรกนะคะ วันแรกของการหัดขับรถเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่เมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านเส้มเอาไว้ถ้าไปหับแม่แม่
โอ ครับ
เอฟ ซี นะ เวลาสิมาหา
เบ้ ย
ยายปี สิไปหับแม่
<laughs>
เอฟ ซี อยู่สนามบินเอง
เบ้ย สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมพบกับเราช่องปัง
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผมมื้อนี้เฮามาหยังเนาะ
นี่เด้อเมียผู้ใหญ่บ้านหัดขับรถได้นี่
<laughs> โอ้ยปากกระแดง เสียกระแดงแม่บัดนี้
พร้อมค่ะ
พร้อม หูจักเดี๋ยวสิบอกกันวิธีการขับสตาร์ทรถแล้วบัดนี้เบรกมือเอาลงแม่นบ่ อันทั้งข้าง ทั้งซ้ายสุดคือคลัตช์ในกลางก็คือเบรก ทั้งปุ่นคือคันเร่ง
เล่งแม่มอย่างเดียวโลดแล้ววะ
มาเมืองมาเมืองกันเด้อมาตามรุ่นไม่ใหญ่สมเด้ออยาวกกไม้เป็นเบรกนะ กกไม้นี่บ่เอาเอา
พร้อมยัง
พร้อมไป แม่แม่พร้อมเราบอกครับผู้ใดที่ขึ้นรถไปกับยายสมมาเด้อครับมาเด้อเอาเหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์ ใส่เกียร์หนึ่งเลยจะใส่เกียร์หาเด้อ
บ่ฮู้ล่ะ
ค่อยๆปล่อยออกบัดนี้ค่อยๆปล่อยออกตาเหลียวเด้อกกไม้เด้อกกไม้กกไม้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบัดนี้ อู้ เลี้ยวท่านบ่เนี่ยเออ <laughs> ตาเหลียวด้วยครับ อ่าตอนนี้เราพายายสมมาหัดรถย่ำอันนั้น ย่ำยากย่ำผมยากจะได้อันครับ
โอ้
โอ้โห หลุมย้อนหลุมได้ไหมล่ะโอ้ยบัดนี้ <laughs> ตาเดียวตั้งได้ไหมล่ะไปเลี้ยวโงกยังนี่จะตำรถเพิ่นเลย นี่ครับผม
แม่แม่เฮ็ดประกันหลายๆบ่เนาะมานำนี่เนาะ
พี่เลี้ยนเด้อพี่เลี้ยนเอ้ยนี่ละ
มานำจักคนเนาะนี่เนาะเฮ็ดประกันไว้เด้อ
แม่แม่ทุกผู้ทุกคนมาเด้อมาขี่รถกับยายสมเด้อนี่มือแรกครับผมนี่พามาหัด
วันแรกค่ะวันแรก
เป็นหมู่เป็นจา เอาค่อยๆเบรกมั้งนี่ค่อยๆเบรกมั้ง เออล้อรถมันตกทุนบัดนี้ค่อยๆเบรกไปเบรกจังไดเบรกจังไดรถเบรกบ่ โอ้ย เออไปบัดนี้ค่อยๆปล่อยออกไป
ปุ่งโลดบ่ได้ติ
พุ่งจะได้พุ่งกับกกไม้เถอะเห็นบ่กกไม้บักอย่างหลายเห็นบ่พุ่น มีแต่กกไม้เด้นี่ วันแรกก็ก็ต้องซ้อมหัดขับรถอยู่อยู่ข้างใต้ก่อนครับผมบ่ได้ขึ้นทางถนนใหญ่นะครับผม
มองมาเอาหญ้าค่ะมองมาเอาหญ้า
ออกมาแจกหญ้าเพราะว่าอันที่ของกว้างโล่งเพราะว่ามือใหม่หัดครับย่านตกใจตกหยังย่านบ่ฮู้จักเบรกตกเข้ามาก็เลยต้องซ้อมให้ชินๆก่อนครับผมจะคอยสิออกถนนใหญ่มาตามรุ่นเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สมเด้อครับเด้อ
วันแรกนะคะวันแรกของการหัดขับรถเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่เมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านเส้ม
โอ แต่กี้อะป้าสิพามาหัดขับแล้วบ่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 จักหน่อยเด้อบัดนี้ก็แจรถนำผมบ่ได้รถผมสิหายเด้อบัดนี้ลอยกลับบ้าน นี่ครับ
เอาไว้ถ้าไปหับแม่แม่ เอฟ ซี นะเวลาจะมาหา
เบ้ ย
พี่ปี สิไปหับแม่
<laughs>
เอฟ ซี อยู่สนามบินเอง
เบ้ย อัดได้ๆเก่งๆเดี๋ยวสิพาอันตัดผ่านแล้วก็สิเพจเพจใบขับขี่ตัวเนาะ
ซื้อเอา
ซื้อเอาจังได๋ <laughs> ก็
ซื้อเอาละเนาะใบขับขี่
ก็ต้องหัดให้เก่งๆซ้อมไว้ วันแรกครับวันแรกนี่ใส่ตะเกียร์หนึ่งก่อนนะครับนี่ใส่เกียร์หนึ่งก่อน เพราะว่าอันโชเฟอร์มือใหม่หัดขับนี่บ่ทันบ่ทันคล่องก็ต้องค่อยๆไปก่อนครับผมให้ชินๆมือจะค่อยสิเปลี่ยนไปเกียร์ใหม่เรื่อยๆ ตอนนี้กำลังสอบอยู่ในเดินก่อน
พี่ตุ๊กมาเด้อพี่ตุ๊ก
<laughs>
บ่แม่นเกียร์ออโต้ได้นี่ เกียร์กระปุก
กกไม้กกไม้เด้อ
เกียร์กระปุกเกียร์กระปุก
อ่า
เฮ้ยคือบ่ดัง
บ่ดังก็เนาะต่อบ่ลงมาแห้งต่อลงไปมัน
ว่าสิบีบใส่เสาเก็บซุ่มจักหน่อยนี่นะ
เป็นก้าวแห้งครับรถไปเลยบ่ได้มันสิบีบใส่ผู้นั้นมันนี่อย่าขึ้นขอนไม้เด้อเห็นบ่น่ะ ต่อไม้ต่อหญ้าเด้อ ถ้าเขาบีบแตรก็ก็ต่อลงสินี่ คมลงให้มันนั่นบ่แม่นว่าต่อปึ๊บมันบ่ดังเด้
ก็แล้วว่าจะบีบบีบต่ำๆเนาะมันสิดังเนาะ
กดลง มึงครับ มึงเมียผู้ใหญ่หัดขับบ้านโอมิขับบ้านด้วยนะขับขับรถ เออ มื้อนี้สิได้แต่เกียร์เดียวนี่ละ
น้ำมันหมดเด้
บ่แม่นน้ำมันอันนี้ละติ มันตกเกียร์ละติ
บ่ฮู้ละเด้อมึงนี่
ไปเติมน้ำมันเด้อบัดนี้เงินไผบัดนี้เงินไม่ใช่สมเด้อ
บ่บ่ได้ขับนำไผ
บ่ได้ขับนำไผผู้ใดเป็นคนขับนี่
ลองซื่อ
ลองได้วนตั้งหลายรอบแล้วนี่
ลองซื่อลองซื่อ
กล้องมือไป
ยัง
กล้องเบรกไปเอาเกียร์ถอยมั่งมันเกียร์ถอยมั่งมัน อ้าวเบรกแล้วครับผมอ้าวบัดนี้ลองใส่ใส่เกียร์ถอยเกียร์ว่างไปเออเกียร์ว่างแล้ว ถอยเอออยู่ขวาสุดอ้าวค่อยๆบัดนี้
เอาเอารถมาเท่าไหร่เนี่ย
มันลงหลุมเนาะอ้าวบัดนี้ถอยมันเป็นค่อย ค่อยๆเยาะเออค่อยๆถอดออก ค่อยๆอันปล่อยคาดออกเรื่อยๆนั่นละ
เรียกคาดบ่
นั่นละก็เอิ้นเรียกคาดนั่นละอย่ามันไปไว
อันนี้หมุนทางนี้มันไปทางใดนี่
ดากมันไปพี่
ต้องหมุนไปพี่ติ
เออถ้าเอาดากไปหุ่นมันสิหักกลับกันเออค่อยๆบ่ต้องไปไว มือไม่หัดครับบ่ทันหูเลี้ยวนั่นเห็นบ่บินกลับคืนว่าดากมันไปพุ่นเลย
ก็ค่อยละเด้นี่
เอิ้น ถอยไปอีกวะอีกไกลอยู่พุ่น
ก็ค่อยๆอยู่
นั่นล่ะค่อยๆไปนั่นล่ะเลี้ยวทางมึงดากมันไปจังใดมันตรงบ่ดากมันเอียง
แล้วต้องมันสิไปหั่นเถอะ
<laughs> ไปเถอะต่อจังใด ไอ้ ก็ว่าถ้าแม่นดากมันไปทางพุ่น ต้องหมุนคันคันเลี้ยวให้ดากมันไปทางซ้าย
หมุนมาขวาบ่
เออหมุนมาขวากลับกัน เออ นั่นละค่อยๆปล่อยออก มันค่อยสิบ่ไปไวเพราะว่ารถกระบะมันเกียร์ถอยมันสิไวถ้าปล่อยคาดออกสุด เออ ไปตามแม่แม่ได้ขี่รถนำบ่บัดนี้แม่ใหญ่สมสิไปรับ อ่าไปเป็นใส่เกียร์หนึ่งคืน นั่นละ มือ ปากกระแดง อย่ายิ้มตาสิหาย <laughs> มันสิบ่เห็นนุง <laughs> มื้อนี้คลิปคลิปนี้พวกเออ
ไป
เนี่ยเขาเอิ้นบีบแตรใส่ตีไฟ ตีไฟทางซ้ายเออน่ะก็เอิ้นเตาะลง
ตั้งนี่ติ
เตาะลงนี่ไปทางทางขวา
โต๊ะแห้งบ่
นั่นล่ะมันติตีแหละตัวนั้นมันสิดังแป๊บๆเอาเลี้ยวก่อนไปต่ออยู่ทางพุ่น
ติ โต๊ะนี่ติ
เออ ไฟเลี้ยวเวลาเฮาขึ้นขึ้นกลับมาเดี๋ยวมันสิเซาเอง
มันเด้งขึ้นเองติ
มันสิเซาเองยามเฮาขึ้นพวงมาลัยกลับขึ้น นั่นเห็นบ่ เนี่ยก็เอิ้นเลี้ยวทางขวาเด้อตัวตีวันนั้น ถ้าเลี้ยวซ้ายถ้าทางทางซ้ายจะค่อยตีมาซ้ายเตาะขึ้น ครับ
อันนี้คิดว่ากามหลุม
เออก็เลี้ยวมึงตัวเนาะ ตาดีผู้ชายตายาวก็สั้นละยามแลงสิซอยกันขับ
ก็ซอยซุมื้อนั่นล่ะ เบรกก็ซอยเบรกซุมื้อ
<laughs> บ่ให้ขับเองอะเนาะ ผู้หนึ่งหูหนวกผู้หนึ่งตาตาสายตาสั่นผู้สายตายามก็ลองขับมึงบัดนี้ ขับเก่งๆน้ำมันจะค่อยสิได้ออก ถนนใหญ่
สิไปขี่รถแข่งเลย
บ่เอาดาวครับ <laughs> เอาไปขี่รถแข่งจะได้ก็ค่อยไปค่อยเป็นตัวเนาะ
ขับรถแข่ง
บ่แม่นไปมื้อแรกว่าเจ้าของเก่งให้ไปขี่ไปไวๆบ่แม่นได้ก็ค่อยไปเรื่อยๆ
โอดว่าพ่อบ่ต้องหัดให้แม่ดอกมาหัดให้โอดนี่ โอดว่า มาหัดให้เฮานี่พ่อ
โอด เด็กน้อยมันอันไวอยู่แล้วแต่ว่า
บ่ต้องหัดให้แม่ดอกว่าซั้
การนั่นนี่นำทางต้องรออายุเขาได้จั่งค่อยสิหัดให้
น
เพราะว่าเด็กน้อย ขี่ไวขี่หยังบ่ทันรอบคอบอันนี้ต้องรอเขาโตเป็นผู้ใหญ่เต็มวัยก่อน อันนี้กลายวัยแล้วล่ะแม่ใหญ่สมนี่สี่สิบแล้ว แต่ว่า ยามยามยามผมยากยามมีธุระยามเฝ้าช้างเฝ้าหยังจั่งซี้นะครับผม ก็อยู่บ้านให้ไปรับลูกรับหยังมีธุระทางบ้านก็ยายสมก็ได้ไปผมก็บ่ได้อยู่เมืองช้าง
แม่นบ่เนาะ อยู่เบิ่งสร้างในหยังสร้างในเรือนหรือสร้างในขวด
เออ ช้างในหยังก็เบิ่งไปตั่วเนาะยามยากก็อย่าว่ายามยาก <laughs> ถ้าคล่องๆมือแล้วจะค่อยสิพาออกถนนใหญ่ ถนนนี่ล่ะถนนทางสวนสัตว์เฮานี่แหละบ่ค่อยมีรถแล่น แต่ว่าให้แม่ใหญ่สมเพิ่นให้ยายสม เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคล่องๆมือก่อนการเลี้ยวกันแต่ว่าทางใหญ่ เฮาเพิ่นบ่ได้โค้งไวจั่งซี้ดอกนอกจากเฮาสิถ้าเลี้ยวก็คือว่าเป็นสามแยกเป็นสี่แยก เป็นทางเลี้ยว ไปวน อ้อม อันนี้ก็ได้โรงพยาบาลสร้างเพิ่นเป็นทางขี่อยู่
โอ้ ย่านผู้บ่าวหมอขึ้นรถนำวะ
<laughs> ก็สิหารขี่นำบ่
โอ้ไปด้วยไปด้วยว่าสิว่าไปด้วยยายปากแดงเด้
ใบขับขี่ก็บ่ทันมี
เจ๊เจ๊ไปด้วย
ขับรถก็บ่แม่นว่าอั่นคุยมัวแต่คุยมัวแต่ใจลอยไปทั้งพู้นทั้งพี้เลยบ่แม่นเดะ เห็นบ่พู้นเห็นบ่อั่นน้องอิหยังที่ลูกลุงรุ่นเฮ็ดงานอยู่ในสวนสัตว์นั่น
น้องมิ้น
น้องมิ้นเห็นบ่ เขาเก่งเขาก็หัด ขับเรื่อยๆก็เก่งตั่ว เบ้ย เมื่อวานเป็นตะลุกมันตกตะลุกไวก็ค่อยเบรก ค่อยๆหย่อนลงให้มันช้า เอ้ยคลิปนี้มาเบิ่งแต่แม่ใหญ่สมจับพวงมาลัยข้างคลิปเลย
ตกหันไปแนมทางหน้ารถในแม่ล่ะเนาะเออ
อืมเอา
ว่ารถมันไปจังใดมันนี่บ่
เจ เอาเดี๋ยว
มันกามล้อกามทางบ่
บ่ได้ไปฮอดพู้นแล้วจะค่อยใส่เกียร์ถอยเด้อบัดนี้
ฮอดไส
พู้นล่ะ ฮอดพู้นล่ะป่าไม้พู้นล่ะอย่าเอาแต่กกไม้เป็นเบรกก็พอ
บ่รู้ละอันนี้ หม้องใดมันพอบีบได้ก็ใส่มันเลย
ใส่จั่งใดผู้ใดสิซ่อม แม่เฒ่าสิซ่อมให้ แม่เฒ่าให้บ่มีแนวใช้อยู่ <laughs> ลูกหลานหลายคน เอาลูกเอาหลานเลย เอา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 กกไม้กกไม้จะไปจ่อหลาย อ้าวเสียถอยมึงบัดนี้ นั่นบ่รถมันไหลไหลก็เหยียบเบรกไว้แต่เอาเบรกไว้นำยามเกียร์ว่างแต่เป็นค่อยเป็นหยังมันสิไหลต้องเหยียบเบรกไว้นำ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้นำยามใส่เกียร์ ไปบัดนี้ ว่ามึงแม่ใหญ่สมถอยรถเด้อบัดนี้เอา เอาไปกลางๆนี่แหละ มา
กลางตินี่
ก็เลี้ยวตัวเนาะบัดนี้แงกเลี้ยวเอาตัว
อิหยังก่อคันสิหมุนไปซ้าย
เออไปซ้ายมันจะไปขวาเลี้ยวขวาหักขวาหักขวา
อันนี้
หักซ้ายไปขวามึงแต่ดากรถมันไปทางใดนั่นหันเอิ้น มึงแม่ใหญ่สมสิถอยพู้นเด้อ เออ
มันตรงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกระจกบ่ทันเห็นใหม่ๆเขาสิแงกเลี้ยวหลังแต่คนขับบ่ทันเป็น มันไปทางอันซ้ายเด้อนั่นหักขวาเออ ขึ้นล้อขึ้นล้อ เออ เอาไปซื้อกลางอันนี้บ่นี่ หันหันเข้าไปร่องกลางบ่นี่
กลางไส
เห็นบ่นั่นกลางมันดากมันไปนี่ได้เห็นบ่มันเบี่ยง เหยียบคลัตช์ก็เหยียบเบรกไว้มึงบัดนี้มึงไอ้ไปร่องนั่นแหม หันเข้าบ่อั่น ร่องหม้องกกไม้ในกลางนั่นแหม
ลองไหน
แยกเห็นไหม ตัวเหยียบเหยียบคาดเหยียบเบรกไว้นั่นแงกเลี้ยวเลี้ยวหลังนำเพราะว่ามือใหม่โอ้แต่ว่ามันแคบว่ะย่านต่ำกระโตวะ
อยากได้คันใหม่
<laughs> สีที่กลัว
ฮะ
มือใหม่นะกันไปทางข้างก็ได้ย่านโต๊ะถอยเขาบ่ได้โต๊ะที่ถอยเขาได้บ่หันถอยเขาบ่
บ่ บ่ถอยดอก
เอาบ่ถอยก็ได้ก็ถอยไปพุ่นพุ่นเออไปข้างๆปลดจักสันเฮาใส่ตัวเอากระจกลงสุดตีแงกมือมือใหม่นี่เลี้ยวกระจกบ่ทันเป็น
ใส่ไปทางไหน กระจกตัวใดวะ
กดนั่นแม่น่ะแม่เออบ่ข้างพุ่นเออน่ะกดลงสุดแงกหัวปอนหัวออกไปเลี้ยวเอาเออนี่ก็ค่อยปล่อยคาดปล่อยนี่ออกไป
ตัวนี้ติ
ไปล่องพุ่นเลยบ่ต้องไป
ใส่ลงไหน
ไปทางข้างพุ่นเลย ตัวหันเข้าร่องกลางบ่นั่น
ลงกลางต้นไม้นี่นะ
เออตรงกระโต๊ะนั่นล่ะ หันเข้าบ่ก็ค่อยปล่อยคาดปล่อยนี่ออกกันล่ะก็ค่อยเลี้ยวเอาแงกนี่ล่ะมือใหม่เขานี่ มันบ่เข้าเลยมันดากมันปัดออกไปพุ่นนั่น ต้องขึ้นล้อหักมาขึ้นเอิ้น แต่ซั่นหัดสิ อันหัดหัดหัดให้อันนั้นติให้เลี้ยวเข้าเข้าซ่องติ ไปเฮ็ดใบขับขี่เขาสิเฮ็ดพอล้มรถเด้อ หันไปไว้อย่าปล่อยคาดออกมันสิต่ำเอิ้นหักหัก เออหักดากมาขึ้นเออไปอีกอีกหักไปอีก อีกอีกเออนั่นนี่ล่ะมือใหม่ต้องแงกเลี้ยวซ้าย โอ้เลี้ยวดากเอา หักพวงมาลัยไปอีกว่ะ
หักอยู่คนกำลังจะเดินค่อย
เออค่อยๆปล่อยอยู่ออกเดี๋ยวมันไปไวมันไปไวนี่ต่ำมันนี่ ถอยไปอีกจักหน่อยก็พอเออ มือบ่ทันคล่อง บ่ทันหูถอยดอกพวงมาลัยบ่ถึงมือ
พอละ
ไปไปหน้า
มันสิได้สี <laughs> มันสิได้ไหม
ไปเกียร์หนึ่ง เกียร์ถอยยังบ่ทันคล่องครับผมเพราะว่ามือใหม่บ่ทันหู เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก็สิเก่งเองเวลาเกียร์ถอย เดี๋ยวมื้อหลังสิมาอัน เฮ็ดอันนี้เอารองเท้าใส่ร่องไว้นี่ล่ะให้มันใหญ่สมถอยเข้าให้มัน อดรองเท้ามันสิเหลียวบ่เห็น ต้องหาลักหน่อยลักอันไม้ยูคาหน่อยๆมาเสียบไว้ ถอยอยู่เรือนเจ้าของเอา
เขาให้ตำไม้ยูคาแม่นบ่มันจังเก่ง
ตำจั่งใดดอกเนาะตำก็รถก็ตำเคยไปกับขี่ไปเฮ็ดเคยผ่านติ
เอ้า ก็เขาให้ตำไม้ยูคาตัวมันจังเก่ง
เก่งจั่งใดเขาทักไว้เขาบ่ให้ตำ นี่ล่ะเดี๋ยวสิไปหักหักให้ถอยอยู่เรือนไว้ยามแลง ยามมื้อใดว่างๆ
บ่
บ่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 จั่งใดมันจะได้ชินเพราะว่าไปหน้านี่เราเหลียวทางหน้าชัดแต่ว่าเกียร์ถอยนี่ แต่กี้ผมก็อ่าพ่อหัดให้ขับจั่งซี้ล่ะไปหัดนำเดินโรงเรียน แล้วก็หับไปหน้าคือยายสมนี่ล่ะบัดนี้ก็ถอยหลังก็ต้องถอยหลังให้มันเข้าในหลักหลักพ่อเพิ่นขุดเสียบไว้นี่ล่ะ มันจะได้เก่งๆเราก็ค่อยๆอยู่ค่อยๆถอยจั่งซั้นล่ะเดี๋ยวถอยไปเรื่อยๆมันก็ชินเราก็แยกเหลียวหลังแล้วก็ต้องเหลียวนำหัวรถพร้อมว่าหัวมันวันเข้าซองได้บ่
ถ้าสิเลี้ยวขวานี่ต้องหักซ้ายติ
เออก็มึงแต่ดากรถว่ะเหลียวมึงขวาหักขวาไปซ้ายหักซ้ายไปขวาเกียร์ถอย แต่ว่าเกียร์หน้ามันจะค่อยไปนำเราเลี้ยวเลี้ยวไปซ้ายก็ไปซ้ายไปขวาก็ไปขวาแต่ถอยหลังนี่มันสิกลับกัน ถ้าเราสิเลี้ยวซ้ายต้องหักขวา ไปขวาต้องเลี้ยวซ้าย ออกทางได้ไปนี่
บอก ตะกี้หัดมอไซค์แล้วพากันไปขี่เล่นนำไร่นาเนาะขี่ไต่หัวกันแท้เสยเหลียวขนาดหัดมือแรกเนาะ
พู้น
คักบ่ไปเลี้ยงงัว พากันไปเลี้ยงงัวแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ
อันนี้มันกว้างกว่ามอไซค์เพราะว่า
แต่เป็นเด็กน้อยไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปหัด
มอไซค์มันสิ อันคันน้อย
ขึ้นข้างคู่กันแท้หน้าไปแล้วเง่ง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 เนาะหัวลายสิตาย
ๆนี่ล่ะ รับรถใหญ่มันกว้าง
ว่าแม่นรถสิพาปีน
รถกระบะมันกว้างก็ต้องกะระยะ แต่ว่าไปหน้านี่บ่ปานใดเพราะว่ามือใหม่ส่วนมากสิเป็นอันถอยหลัง ต้องค่อยๆถอยเรื่อยๆจะค่อยสิเก่งไปเรื่อยขับหลายๆมื้อค่อยสิชิน
ให้ไปหับลูกแม่เพิ่นสิว่ากูสิกล้าให้หลานมานำบ่เนาะ <laughs> ไม่กล้าไปบ่ล่ะโอ๊ตเป้
เอาไปใหม่ๆก็
สิไปบ่ล่ะลูกสิว่าซั่นน่ะ
ก็สิไปนำ นั่งไปข้างไปก่อนตัวเนาะ เจอมันคล่องพุ่นละเนาะจั่งค่อยสิหานปล่อยไป ก็มึงเขาก็ต้องมึงว่าผู้ขับรถผ่านบ่บ่ผ่านตัว
ไปเลยแม่สิว่า
ลูกอันโอ๊ตขับซาเล้งยังบ่ได้หัดเนาะ
จักจุดเนาะ
ขับเอง แต่ว่ารถรถใหญ่ต้องค่อยๆหัดได้อายุกัน
พอเอาพอเอาซาเล้งไปจอดไว้หม้องตัดหญ้าไว้ตั้งนี่ไปกำลังมันๆติ ไปสตาร์ทรถเข็นหญ้ามาอาดลาดว่า
ว้าดไล่อันถ่ายบ่ถ่ายคลิปบ่ทันพอข้าวสิบหกนาทีตอนนี้
งึดหลาย โอ้จบซะ
เอาดับเอาจอดอยู่นี่
จบซะ
จอดอยู่ห่มพอดี อ่าเบรกนั่นค่อยๆเบรกใส่เกียร์ว่าง นั่นล่ะเกียร์ว่างปล่อยคลัตช์
โอเค
เหยียบแต่เบรกไว้ค่ามันก่อยถ้ามันบ่ไหลก็บ่เป็นหยัง
อยู่แล้วแม่นบ่เนี่ย
ถ้ามันบ่อยู่รถไหลก็ดึงขึ้นอีกเพราะว่าเบรกมือ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม
นี่นี่มันอยู่แล้ว
อย่าไปบีบแต่ดูมันหนวกหูไทยบ้านเขา
ขอบคุณค่ะมาให้กำลังใจเมียพ่อใหญ่เสมเนี่ยเด้อค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย